จมน้
เอาสวัสดีครับคนป่า เออโอ้โห ไอ้เหี้ยกูล้มถูกที่ด้วยกู ไปละ แย่เลย คนป่า ทำนะ
ำโดนคนป่าแล้วนี่หว่า
กวางว่าไงฮัลโหล ท่านแน่จะชนกูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวล็อก มีใครมาระวังกวางเด้อ คนป่าด้วยหนึ่งตัวข้างหลัง
ศูนย์ชุดโอ้
ตายเลย เราฟื้นฟูด้วยเอา มาอีกแล้วมึงอะ
ตัวหนึ่ง
เขียนขาดไปได้ ตายไปซะ
อืม ตายไหม
อ๋อไม่ตายด้วย ซ้ำ มึงร้องทำเหี้ยอะไรที่มึงจะมาบุกมึงไม่เห็นชื่อ
มาอีกตัวนึง วิ่งมาแล้ว
โอ๊ย
อ่ะ มาไง
หลังเหรอไอ้เหี้ย เขียนขาดไปซะ
แขนขาดไปซะ ตัวนึงไปไหนวะ
โดนนู่นนะ
มาอีกแล้ว ตัวนี้มีเกาะวะ กระโดดมึงตีแรงกว่าขวานกูได้ไงวะ
มันแข็ง
อืม
เอาล้มเอาล้มเท่ากับตาย
เออ ตายไปซะ
หลังมา
อืมมาอีกแล้วเฮ้ย เยอะแท้
ตายไหม
เฮ้ย ซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำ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 
หมดไหม มีอีกเหรอเขาทำหมดไปมาไม่หยุดนะ
ข้างบนเพียบ
ไป ไป เหี้ยเล่นด้วยแล้วไปดีกว่า โอ้ยขอทางที่มา
แลกว่ะ
เฮ้ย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 ติดติดติด โอ้ยออกออกดิเฮ้ยเออเหี้ยเอ้ย
ข้างล่างมีประตู ข้างบนไม่มีทางไปทางล่าง
ข้างล่าง เปิด เออหนึ่งศพ
อืม อะไรวะ ไอ้ชึบ
คืออะไรอ่ะ เอ้า เอ้าโอ้คาซีดเหรอโอ้เหี้ย
อะไรวะ ฮะ ก็อยู่ไหนอ่ะ
เอ้า ขวานสับมาแล้ว เรียบร้อยปาระเบิดทำเหี้ยอะไรเนี่ยตายไหม
อ๋อประตูเหรอ
ตายไหมไม่กูเนี่ยตายไหม Get down, son! Get down หมอบลงไอ้ลูกชายไอ้ยิงสองเออ
อ๋อตัวนี้
เออ โดนอีก
Little Mutant Tim all grown up.
โดนแดกไอ้เหี้ย
Get down son
หมอบลงไอ้ลูกชาย
อ้าวโดนตรง
พอกูหมอบแล้วลุงกูโดนยิงคืนเลย
อืม
ทางนี้ไปไหนได้ ทางตันใช่ไหม สู้กันอย่างหนักหน่วง สุดท้ายไอ้เหี้ยนั่นแย่งซีน
ไหน ศพพ่อไปไหนอะ
โดนไปแล้ว
มันผิด อ๋อทางทางเก่านี่หว่า
เสียงใครวะ เสียงใครคาง
นู่นไงข้างหน้า
ห้องก่อน
กูไปเข้าห้องนี้ก่อนนะ
กระสุน ไรเฟิลอีกแล้ว
เนี่ยกูหยิบหนังสืออีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็หมุนอยู่ห้ารอบอ่ะ
นี่ไง หมุนจนไม่ได้นั่นน่ะมันมาข้างหลัง ก๊อต
เออทำอะไรไม่ได้ โอ้โหมันไปหาพี่หมีว่ะ
เดี๋ยวผมไปป๊าป๊า ลมฟัน ลมฟันฟัน ตาย โอ้กระเด็นเลย ตีแรงจัง
ตาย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 ตัวใหญ่
จิมไปดิ
ไหนสอง สามตัว
ขวานแล้วมั้ง
ไปหัวหนึ่งเลย
โดด
เออตัวใหญ่มา
กระสุนหมดแม่งเอ้ย นัวแท้ตรงนี้ ฟันฟัน ฟันตายไหมตายไหมตายไหม ตายไหม
ตาย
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 ตายก็จิ้มไป
จิ้ม
ไม่มาอีกตัว
หืม
มันจะมาอีกนะ
ไม่เป็นตัว
เปิดเลยแล้วกัน
มาแล้ว
แคบๆอย่างนี้เอา ไม่ได้ดิ
โอ้โห
โอ๊ยป๋า
อือหือ
อย่าเพิ่งฟันเดี๋ยวโดนป๋า
สะบัดมาทีเดียว
เอ้า อุ้ยเมื่อกี้ฟันตา ตาถอย เออโดนตัวเต็มๆเลย
ตายพอดี
หอย
ตายพอดีตายพอดี
เดี๋ยวดูเกาะตัวเองจิ้มดิ ได้ใช้ยาแล้วเว้ย <laughs>
โอ้
ไหนหนังสือเก็บ หนังสือ
เก็บไปเอาไปหมุนกัน
<laughs> เก็บมาทำไมวะหนังสือประโยชน์อะไรวะเนี่ย
สำหรับคนเขาเล่นเขามีประโยชน์แหละสำหรับเราไม่มีประโยชน์แล้วเราแปลไม่ถูก
บัฟตัน ยา นะ
มาเยอะซะด้วย ใส่สูตรเยอะ
ได้ เนี่ยเหลืออีกสามอัน ใส่เกาะ
โอ้ เปิดเลยแล้วกัน ตัวเดียวใช่ไหม
อืม
ตาย
จิ้ม
โอ้ยกินข้าวกินน้ำเอาแรงก่อน
เอ็นได้นากาตะปะ นี่ไงเอานี่ก๊อป
ออกเข้าอีกห้องนะ
ข้าว
ไม่ได้คาตานะแล้วเว้ยเอาว่ะ
ไอ้เด็กมา เด็กตามตัวเลยไอ้หลิว
โอ้โห ไอ้เออ
ไอ้หลิว
เออไอ้เหี้ยหลิว
หืมหืม
หลอดไฟ
กลับแล้วกลับไป เปิดแมปเหรอไม่ใช่
โอ้โหมีแต่ลูกกอล์ฟกับไม้กอล์ฟ
เฮ้ยชุดชุดนักอวกาศมันยังไม่ถึงนี่หว่า
ไม่เป็นไร
ก็ไม่ทำอะไรปลา
เอาไว้ตี
ครับอะไรไหม
ครับครับ
ผมมีหมึกนะ
อันนี้ป๋าทำก่อนใช่ไหม
เออ
เก็บเก็บลงมา
ใส่ไปแล้ว
เหลือกี่ชิ้นนะ สองชิ้น มีหมึกอยู่ไหมฮะ
หมึก
ป๋าเหลือไหมฮะ
หมดแล้ว
ขาดอีกห้าสิบมิลลิลิตร
ตรงตู้อะมีมั้ย ลองเดินไปดูเก็บยัง
หมดก่อน ไม่เป็นไร <coughs> เดี๋ยวทำลูกธนูไปเลยแล้วกัน ทีละห้าดอกโอเค
ธนูสิ ของมันก็ต้องใช้
สักยี่สิบดอกแล้วกัน พอดีหมึกหมดสองร้อย
ข้างล่างเหรอ ล่างสุดตัน จะไปตรงนี้
มันครับ เพอร์ซันได้ดีกว่า กับอาบยาพิษเลย
นี่สุดลูกซองกูมาแล้ว ชุดเขาชุดผู้หญิง ไปชุดให้ผู้หญิงเปลี่ยนอีกแล้ว ไอ้เตาแก๊สในนี้ไม่ได้เหรอวะ
เอาได้เพอร์ซัน มันก็อะไรมัน ตัวไอ้ธนูอาบยาพิษ หมดเอาหมดแล้วเหรอไม่สีนี่อะไรวะ
สี่เหรอ ฉีดธนู ฉีดธนูสวัสดีครับ สวัสดีครับฟู สวัสดีครับ
โดด
สวัสดีครับฟู
โอ้ยใครวะ
นะเหรอ
เออ
ไอ้หลิว
ใครมาวะ
ไอ้เด็กเหี้ย
ซี อี โอ ท่านไหนมาวะเนี่ย
มาไม่ทันไอ้หลิวเลย
ใช่ดิว
เฮ้ยมึงมาไม่ทันไอ้หลิว ไอ้หลิวมาสองรอบแล้ว
เออ
มาแล้วก็ไปแล้ว
อืมบอกว่ากินข้าวก่อนนะพี่
ไปอะ เดี๋ยวข้าวติดคอ
<laughs>
อ่ะเล่นเกมอะไรกันพี่
Son of
Son of the Forest
Forest เกมห้าร้อยพี่เกม
ทางไหน
นี่เราเพิ่งมาแล้วไปทางนู้น
ทางนี้ใช่ไหม
อ๋อไอที่มันไอห้าร้อยที่อันนั้นคืออะนะ
ใช่
<laughs>
ว่ามันเป็นเกมอะไรวะ
นี่นากาตะมาแล้ว
เขียนเดินป่า มันต้องอย่างนั้นสิคาตานะมาแล้วเว้ย
ตามหาบุคคลที่หาย
คืออะไรอ่ะ
นากาตะไง
คาตานะไง เดี๋ยวธนูใส่กระเป๋ามา
มันเล่นเกมอะไรอยู่เดิม
ไม่มี
หรือเล่นเปย
ไม่ โหลดมาแม่งวันละเกมอะไร
<laughs>
ก็คือ
สนใจเปล่าห้าร้อยเอง นี่
นี่
มี
ขายยา
ไป
ให้ก่อนได้ไหม
<laughs>
<laughs>
ถามพี่เกมฮะ
ให้ก่อน เดี๋ยวชื่อเหมือนพี่เกมไปได้ไหม
เดี๋ยวโดนบิด
ใครวะใครเขาชื่อใครวะ
พี่เต้ยพี่เต้ย
<laughs> ตัดน้ำแล้วเว้ยฟันแหลกมาดิหัวหลุดไปหนึ่ง
จึกจึกเข้าไปจึกเข้าไป
ถ่านไฟฉายผมหมดว่ะ
ติดตู้มึงติดตู้มึงอะ ติดตู้มึงอะ
นี่ไม่เล่น อะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
วันฮูแมนอะไรอ่ะ
วันอะไรวะ
วันฮิวแมนที่มันมันสร้างสร้างบ้านอย่างนี้ทำไปขาย ขาย
อ่า
เกมฟรีอะ
เออเกมมันเกมฟรีอ่ะ
เก้าห้าครับ Steam
คนเล่นอย่างเยอะ
ใช่อ่ะ ไม่รู้อะไม่รู้จักเลยเกมหาอะไรไม่รู้
นี่มันมันขึ้นอันแรกกับทีม
เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อนเดี๋ยวไปลอง
วันฮูแมนนะวะ
วันฮิวแมน
กลางปีมันแต่ละ มันตรงเมื่อคล้ายพับจีแต่ว่ามันเป็น สร้างบ้านเอ้ย มันชะกรรมแต่ว่า
เซอร์ไววัลเหรอ
เนื้อเรื่องเนี่ย
เซอร์ไววัลเนื้อเรื่องเหรอ
ใช่เป็นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องตัวละครแล้วก็
อ๋อ
ไม่ใช่ พี วี พี ใช่ไหม
มีเป็น พี วี อี กับ พี วี พี มันมีเคิร์ฟแยกด้วย เป็นในกินเดียวเอง
ลองเดี๋ยวลอง เคลียร์เกมนี้กัน
มันเล่นกับเพื่อนไงแอดแอดเพื่อนเข้าบ้านไงสร้างบ้านไง
สร้างบ้านอีกแล้ว
<laughs> เกมนี้ก็สร้างบ้านเหมือนกันนะ
ไอ้ริวไอ้เด็กเหี้ย
เพื่อน
โอ้เยอะด้วยไอ้ริวตกบันไดไปซะ
นากาตะก็มาแล้ว
ฟันยำมาบอกไอ้ริว
หลิว
ฟันโดนใครวะนะ
ไปตา
ไปเรื่อยๆข้างหน้าข้างหน้า
ไปได้ไหมไปไม่ได้
ทางไหนวะนะออกทางนี้อ่ะ
แออะไรวะ
มีเสียงว่ะ
คีย์การ์ดนี่ไง อยู่ในห้องอบ
อะไร
เออปล่อยมันอยู่ในนั่นดีไหมเนี่ย
เกมอะไรอ่ะ
ปล่อยปล่อยไว้ไหม ซันออฟเลย อู้
อ่าระหว่างระหว่างที่เขาฟันกันกูดูวิดีโอก่อนละ
ไอเวน ไอหลิว
หน้ากากทอง
ไอป่าป่าป่าลองไงตัวนี้ดิไหนหน้ากากทอง ลองป่าลองใส่โชว์มันดิ
โอ้ย
จะตกไหม
เรียนอากาศทองมาด้วย
หมอ
เอาออกไม่ได้เหรอ
มีหน้ากากทองนะเว้ย
มันใส่ไม่ได้นะ เฉยอะ
กันไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
พี่หินในป่าทำอะไรเนี่ย
เอากระสุนหมดกูมีกระสุนอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
โอ้โหตบกระเด็นเลยไอ้เหี้ย
โอสโบ จอกเข้าไปโอ้ยเหี้ย
มันเถื่อนอย่างว่ามีแค่ตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
โว้ ไปไหนไอ้หนุ่ม
เพื่อน
หัวไปดิ
เอาหลับ หน้าแม่ง
หนูผมอ่ะคลิกเข้าไป
เกม The Forest ใช่ปะ
Son of the Forest
ภาคต่อของของ The Forest เลย
เอ้ยมันออกไม่ได้ พี่ตูน
ใส่กรอบกันเองไอ้เหี้ยโดนตบสองทีกล่องหายเกือบหมดตัว
มีสองเกาะเอง กระดูก พออยู่มั้ง
คีย์การ์ดเอาเปิดได้ด้วย
เออ ออก ปีหนึ่ง
เอง
แล้วดีกว่า
ที่กู กูเล่นไป save หนึ่งแล้วเนี่ยต้องมาเริ่มใหม่เพราะเควินตาย
เออ
<laughs> ลงทุนยิบเองเลย แฟนกูเหรอ
ปีหนึ่งแล้ว
ทางนี้ เปิดเข้ามาแล้ว
อุ้ยเหี้ยเลย
เสียงอะไรวะ เสียงลมวะ คาตานะว่า เอาวะ ออกข้างนอกแล้วมืด มืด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 
นอนหน่อยไหม
มืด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  กางเต็นท์เลยฮะ
โดดเปียบเลย ได้เหรอ
กางเต็นท์เลยครับ
ได้ป่ะ
พี่ฟุกไปไหน
ได้หรือเปล่า
ฟุกขายการ์ดจอกินแล้ว
น้อย
การไม่ได้อะ กี่โมงอะ ตีสอง
เขาไม่อยู่กับแฟนเขาเหรอ
อยู่ อยู่กับแฟนเขาแต่มัน
แกสั่งขายการ์ดจออะ
เออ ตามใจนี่เยอะ เขาบอกช่วงนี้มรสุม
จะส่งชีวิต
หนักหน่วงเหลือเกินเขาบอก
ยิงก็ได้เหรอะ <laughs> ไปแค่เนี้ย
นี่
ไหนอะ
เท่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปข้างนอกแล้ว
นะ
เดี๋ยวทรมานตัวเอง
จัดหมดนะฮะ
เจอ เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย อ๋อตกใจ คุณสาวอยู่นู่นไปเอารถก่อนขี่รถไปไหมหรือเดินไปเดินไปง่ายกว่าวะ
ไปง่ายกว่าเชื่อผมว่า
โอ้ทางโคตรมืดอะ มองหาไม่เห็นเลย โอ้โห
โอ้ โห
นินจามา เออติดไฟไปแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรวิ่งข้างหูเนี่ยโอ้มืด
มองไม่เห็นเลย
กวางเหรอเสียงตีนอย่างเงี้ย
ฟัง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 
ตัวเบลเลอร์แน่เลย โอ้ถึงแล้ว
เข้าในถ้ำ
อืม
เอาขอทำนี่ก่อน
เต็มเลยครับ
เอาใครมานั่งหลับอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โอ้ยกวางกวางโอ้โหเกือบเสยตูดไปแล้ว
วางมากวางมา
ไปไหนดีกัน
หรือ
วางได้ไหมป่าแถวเนี้ย
ไม่ได้
ตรงเนี้ย
ไม่ขึ้น ได้ได้ได้ตรงนี้
นอนเลยครับ
นอนเลยครับ เออ
เอาคุณตา ระเบิดมาหมดแล้วอะ
ของผมก็น่าจะหมด หมด
เฮลิคอปเตอร์
ไปไหนต่อวะเนี่ย วี ไอ พี อ่ะ วี ไอ พี ยังไปไม่ได้
มีชุดเดียว
ได้แล้ว
ถ้ำข้างบน ไป วี ไอ พี ไปก็ติดไอ้นี่แน่เลย ข้างหลังป๋า
ขวาข้างหลัง
เก็บมึงคาตานะมึงมา
จิ้มไม่ได้ด้วย
ก้อนเนื้ออะไรตรงนี้
เฮ้ย
หึ
โอ้ยดับ
มาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ฟันตัวแต่ขาขาดอะไรของมึงวะเนี่ย
แต่ตอนหน้า
เอาไม่ตายเหรอ เอามีกระสุนให้ด้วย เก็บดิ เก้ามม เราไปเต็นท์ข้างหลังกันไหม เผื่อมีของให้เก็บ
อิว
นั่นไง ฐานไฟฉายอยากได้อยู่พอดี ง่าย
อ้าวเตะตามไปฉายทิ้งทำไมไปกวางอืมกวางตัวเล็ก
โอ้ ขวดเต็มเต็ม เก็บขวดเลยนะ ทำโมโลทอฟเออเดี๋ยวทำธนูไฟดีกว่า
เต็มเหมือนกัน ทำไงอ่ะครับได้ไหมเนี่ย
คราฟได้ เอาลูกธนูมาคราฟโมโลทอฟแล้วก็อะไรอีกไม่รู้
กระสุนกระสุนกล่องเขียว
ไหนอ่ะอ๋อ
เต็มแล้ว
อ๋อ
โมโลทอฟได้สามขวดเองเหรอ
เยี่ยหก
ห้าขวดหกขวด
อ้าวหกขวด
อืมหยิบไงอ่ะลูกธนูมา
ใช่
มันคราฟไม่ได้อ่ะมันหยิบไม่ได้อ่ะ
อยู่กระเป๋าดำนะ
เป๋าดำมาเป๋าดำไม่มีเลย
อ๋อ มันใช้ขวดหนึ่ง เศษผ้าหนึ่ง explosive ได้ขวด ผมได้พิษมาสามอ่ะ มาเว้ย
อืม
มันมา มันมา
ลิงลิงลิง
ให้มันปีนไม้
ตาย ลิงชั่ว ไอ้ลิงชั่ว สตัน
อืมไป
ใครอยู่ไหนมั่ง
อืม
ทำเป็นผม
เออ อืม
อืม
อืมผู้สาวอ่ะ
ลูกสองโอ้โห สนั่นหวั่นไหว น้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งครับ